ถือหุ้นโดยตระกูลภูวรลักษณ์นะฮะก็นี้เมื่อวานก็ได้คุยกับพี่เพชรดานะครับ ซี อี โอ นะครับของ Major Development นะครับแล้วก็ ทางด้านของ เอ็ม ดี นะฮะก็เป็นดอกเตอร์สุริยานะครับภูวรลักษณ์เช่นเดียวกันโอ้โห คือเขาก็เต็มที่นะ เต็มที่นะ ด้วยชื่อเสียงของตระกูลเองบริหารงานเองเลยนะครับอ่านะครับแล้วผมก็ประกิตสิริวัฒนเกตนะครับตระกูล เฮ้ยสิริวัฒนเกตก็เป็นนามสกุลที่ มีชื่อเหมือนกันนะทำเป็นเล่นไปเมื่อวานก็ได้คุยกันนะครับนั่งคุยกันนะครับ ทีนี้คีย์สำคัญเนี่ยอย่างที่บอกผมไม่ได้คุยถามเขาเรื่องการเติบโต ผมสนใจแต่ว่า ออกหุ้นกู้มาแล้วเนี่ย จะจัดการสภาพคล่องอย่างไรและจะมีปัญญาในการจ่ายดอกเบี้ยกับ เงินต้นคืนไหมนะครับสิ่งที่ได้ได้รับมาก็ผมว่าน่าสนใจนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยที่ผม ถามเขานะครับเพราะว่าผม มีความเป็นห่วงผมก็ถามเขาไปเรื่องนี้ครับ งบการเงิน คือมันเกิดอะไรขึ้นตั้งแต่ปีหกสามเนี่ยทำไมรายได้ของคุณเนี่ยมันดิ่งนรกหมกไหม้ขนาดนี้ <laughs> จากนะ สี่พัน ล้านสมัยก่อนนี่ หกพัน ล้าน เจ็ดพัน ล้านทำไมอยู่นี้เหลือแค่ สี่พัน ปีหกหก หกห้าเหลือ สองพันสามร้อย ปีหกหกเนี่ยเหลือแค่ หนึ่งพันหกร้อย นะฮะทำไมทำไมมันลดจังทำไมมันลดเยอะจัง นะครับในขณะเดียวกันเนี่ย เอ่อสิ่งที่สวนทางกันนะครับเดี๋ยวขอเวลาเปิดก่อน อ่า นะครับอ่าสิ่งที่สวนทางกันนะครับ คือพอไปดูใน สินทรัพย์เนี่ย เนี่ย พอไปดูในสินทรัพย์เนี่ย ปรากฏว่า ต้นทุนโครงการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันปรับเพิ่มขึ้น ต้นทุนโครงการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ปรับเพิ่มขึ้นนะครับ เขียนไหมฮะ เนี่ย ต้นทุนโครงเนี่ยเนี่ยต้นทุนโครงการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ปรับเพิ่มขึ้นมันแปลว่าอะไรมันเหมือนคล้ายๆกับ สินค้าคงเหลือ คุณเห็นป่ะ ตอนปีหกสี่มัน เจ็ดพัน ปีหกห้ามัน หกพันหกร้อย ปีหกหกอ่ะมัน หมื่นหนึ่ง เฮ้ยอันนี้ปรับเพิ่มขึ้นแต่รายได้ลดลงผมแม่งดูงบแล้วผมก็มีความไม่สบายใจแปลว่าอะไร แปลว่า ผลิตผลิตของผลิตของอ่ะแล้วก็เก็บมาเป็นสินค้าคงเหลือเยอะๆใช่ไหมแต่อะไรครับ ขายไม่ออกรายได้ลดลงหรือเปล่า เฮ้ยมันเกิดเหตุการณ์ตอนนี้โครงการของคุณเนี่ย launch ออกมาแล้วอ่ะ มันมันโอนไม่ได้หรือเปล่า ของมันเลยเต็มมือเลยเนี่ย คือผมก็กลัวดิผมก็เลยคุยกับเขาคำตอบที่ได้นี่คนละเรื่องเลยครับ คืออย่างแรกก็คือเขาบอกว่าที่รายได้ลดลงเนี่ยก็เป็นเพราะว่าสามปีที่ผ่านมาเนี่ย เมเจอร์เนี่ย สามสี่ ปีตั้งแต่ปีหกสามนะตั้งแต่โควิดเนี่ย เมเจอร์เดเวล็อปเมนต์หยุดตัวเอง หยุดด้วยการที่ไม่ออกโปรเจกต์ใหม่ๆไม่ launch โครงการใหม่ๆเลย สิ่งที่เขาทำก็คือฉันจะเอาตัวรอดยังไงฉันจะต้องระบายสต็อกที่มีมาทั้งหมดเนี่ย เขาเน้นไปที่การระบายของ destocking ระบาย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 เต็มเลย คือแปลว่าสามปีที่ผ่านมาเขาเน้นไม่ออกโครงการใหม่เลยเขาระบายอย่างเดียวระบายอย่างเดียวระบายอย่างเดียว นะครับแล้วปรากฏว่าพอระบายไปแล้วมันระบายแล้วหมดจะหมดแล้วจะหมดแล้วเมื่อประมาณปีหกห้าต้นปีหกหก ปีหกหกเนี่ยก็เลยเริ่มเป็นช่วงเวลาของการ restock เริ่มสร้างใหม่ มันก็เลยโดดขึ้นมาไง อีเนี่ยมันก็เลยโดดขึ้นมานะครับแต่ถามว่าแล้วทำไมโอนโอนมันน้อยลงเอาก็มันเพิ่งเริ่มสร้าง จะคอนโดจะแนวราบมันก็ต้องใช้เวลาแนวราบอาจจะใช้เวลาประมาณครึ่งปีหรือเกือบปีในการที่จะสร้างเสร็จใช่ไหมครับแต่ถ้าคอนโดอย่างน้อยๆก็ต้องสามปีอ่ะเร็วหน่อยก็สองปีใช่ไหมนะครับสองถึงสามปีฉะนั้นมันเพิ่งเริ่ม restocking ขึ้นมา restock ขึ้นมามันยังมันยังไม่ได้โอน นะครับเออผมก็ฟังแล้วเออก็ make sense ว่ะ ก็จริงนะครับ Major Development ก็เงียบๆไป สองสาม ปีที่ผ่านมาผมก็คุยกับเขาแล้วก็ พี่เพชรดาสไตล์ดูเหมือนจะเป็นสไตล์แบบสายอนุรักษ์นิยม คือเขาแบบเขามองว่า ในช่วงเวลาสามปีที่ผ่านมาเขาจะ lean ตัวเองไงให้ผอม แล้วก็จะทำไงให้ เอ่อมันมีความมั่นคงมันมีความ safe แล้วเขา เห็นความสำคัญเรื่องความเสี่ยงเป็นอันดับหนึ่งความเสี่ยงเรื่องสภาพคล่องอ่ะเขาเห็นความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งถ้าถ้าไม่ถ้าไม่ถ้าไม่มั่นใจจริงเขาก็จะไม่ไม่เสี่ยง เออแบบนี้โอเค คือถ้าเกิดคุณจะต้องการการเติบโตอ่ะคุณอาจจะไม่ค่อยชอบแต่ถ้าเกิดคุณต้องการปล่อยกู้เขาแล้วให้เขาหาเงินมาคืนคุณเนี่ยแบบนี้จะค่อนข้างโอเคคือมึงอย่าเสี่ยงมากมึงไม่ต้องเสี่ยง เอาแบบพอดีพอดีจะได้มีปัญญามาจ่ายดอกเบี้ยแล้วก็คืนเงินต้น ใช่ไหมเขียนไหมครับทีนี้พอ พอมาแล้วก็ถามว่าผมก็ถามว่าแล้วตอนนี้มีของอยู่ในมือเนี่ยมีอะไรบ้าง ถามว่าทำไมต้องมีของอยู่ในมือมีอะไรบ้างถามทำไม ถ้าเกิดคุณไม่มีของถ้าเกิดของที่คุณสมมติเอากรณีแรกถ้าเกิดคุณไม่มีของคุณจะเอาที่ไหนมาขายแล้วเอาเงินมาจ่ายดอกเบี้ยกระจายเงินต้นถูกไหม ฉะนั้นถ้าถามแล้วเขาบอกว่ายังไม่มีของอีกอันนี้ก็น่ากลัว นะครับถัดมาถ้าเกิดเขาบอกว่าเขามีของคำถามคือของที่เขามีอยู่อ่ะมันขายได้ไหม มันโอเคหรือเปล่า นะครับอ่ะก็ผมก็เลยถามเขาว่าตอนนี้มีของอยู่ในมือมีอะไรบ้างเขาก็ตอบออกมาได้แล้วก็ฟังแล้วก็โอเคนะครับก็ไปนั่งพิจารณาแต่ละโครงการ มันก็จะมี มีมีมีโครงการต่างๆเนี่ยนะครับที่ เอ่อ อย่างเช่นโครงการมอตันอ่ามอตันที่กรุงเทพกรีฑาถ้าเกิดคุณมีโครงการที่ที่กรุงเทพกรีฑาเนี่ยนะครับ ในเวลาในช่วงเวลาแบบนี้ คุณขายได้หมดอยู่แล้ว เพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นกระแสนิยมที่คนจีนพม่านะฮะย้ายหนีประเทศมาไม่ว่าแล้วแม่งก็เป็นพวกคนรวยมันก็จะโทนโซนที่มันจะชอบไปกันก็คือที่เขาจะชอบไปกันก็คือพวกกรุงเทพกรีฑาเอาบ้านหรูๆซึ่งอันเนี้ย เห็นปะมอตันเกตขายได้ นะครับ ไซส์ สองพันสองร้อย ก็รอรอรับรู้รายได้ ในปีนี้ นะฮะก็โอนทยอยโอนในปีนี้ซึ่งพวกนี้ขายได้หมดแล้วนะฮะ ถัดมามันมีจะมีอะไรอีกก็จะมีพวก เอ่อ โปรเจกต์นะฮะตรงปิ่นเกล้าในรูปมีรูปนี้ไหมเนี่ยมิวนิกนะ อันนี้มิวนิกหลังสวนมิวนิกหลังสวนก็เป็นโครงการร่วมทุนนะครับ ขายยังได้ไม่เต็มหมดนะแต่ว่าก็ ทยอยขายเป้าหมายเขาซึ่งหลังสวน ยังไงสักวันหนึ่งมันก็ขายหมดถูกป่ะหลังสวนมันทำเลอภิมหาทองคำ ยังไงก็ขายได้หมดอยู่แล้วนะครับแล้วก็ มีอันนี้เอกมัยขายไปหมดแล้วไม่รู้ว่าโอนหมดหรือยังนะฮะน่าจะทยอยรับรู้แล้วอันนี้แต่ว่าโครงการนี้นะครับตัวเมทริสนะครับเมทริสเนี่ยที่ลาดพร้าวเนี่ยอันเนี้ยอยู่ระหว่าง ขายไปได้ประมาณสัก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับขายไปได้ประมาณสัก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ละผมไม่แน่ใจว่า ห้าสิบห้า หรือ เจ็ดสิบ นะจำตัวเลขไม่ได้นะครับแล้วก็น่าจะโอนใน ประมาณปลายปีนี้ต้นปีหน้า นะครับอ่านะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของเมฟิลปิ่นเกล้าโครงการหรูนะฮะ บ้านที่ระดับแบบทาวน์โฮมนะฮะที่มันขายระดับแบบกลุ่ม Luxury นะครับอ่ะกลุ่มนี้ก็โอนปีนี้นะครับแล้วที่น่าจะเป็นไฮไลท์เลยเนี่ยก็ผมมองว่าอันนี้ป่ะ มิวนิกพร้อมพงษ์ มิวนิกพร้อมพงษ์เนี่ย เพิ่งจะเริ่มได้ อี ไอ เอ แล้วก็จะเริ่มก่อสร้าง นะครับ เอ่อน่าจะเสร็จประมาณอีกสามปีข้างหน้านะครับน่าจะเริ่มโอนประมาณปี สองพันยี่สิบหก สองพันยี่สิบเจ็ด ปีประมาณปี สองพันยี่สิบเจ็ด สองพันยี่สิบแปด นะฮะทำนองนี้ซึ่งอันนี้มันเป็นโครงการไฮโซ นะครับพอพอมาเรียบเรียงไล่ไทม์ไลน์แล้วอ่ะอันนี้จริงแล้วยังมีโครงการคอนโดตรงเจริญกรุงอีกนะ พอเขาตั้งตรงเจริญกรุงใช่ป่ะตอนนี้แถวบ้านผมแม่งทำเลทองมาก เพราะอะไรรู้ป่ะ แม่งล้อมไปด้วยโรงเรียนนานาชาติมีโชเบอรี่ แล้วก็ King College โอ้โหแถวบ้านผมแม่งกลายเป็นฮอตเลย นะถ้าเกิดโครงการอะไรหรือพวกบ้านเดี่ยวอะไรที่ไฮโซนะฮะมาแถวนี้นะฮะตอนนี้จะขายได้เพราะว่าเขาก็อย่างโครงการเนี้ยไอ้มิวนิกตรงเจริญกรุงเนี่ยเขาก็ไปเชิญบรรดาแบบผู้ปกครองของโรงเรียนอินเอ่อพวกโชเบอรี่อ่ะมามาดูโครงการแล้วก็พวกลูกค้าเก่าๆเขาก็บอกว่ายอดขายก็มาทันที นะครับผมไม่แน่ใจว่ายอดขายมาทันทีเท่าไหร่นะก็อาจจะเยอะอะ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรก็ว่าไปก็ฟังฟังแล้วก็ ไม่ได้เคิร์มมากหรอกแต่ว่าผมมองที่ทำเลกับศักยภาพ ทีนี้มันก็ต้องแบ่งเป็นสองส่วนส่วนแรกก็คือมันมีโครงการที่รอโอนในในปลายปีนี้กับในในระหว่างในในทั้งปีนี้ไปไปเรื่อยไปจนถึงต้นปีหน้า แปลว่าเขาจะได้เงินเข้าแน่ๆแล้วผมก็เช็คว่าขายไปได้เท่าไหร่ส่วนใหญ่แล้วก็ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ป่ะเพราะนั้นการโอนเนี่ยมันก็ตีซะได้ครึ่งหนึ่งยังไงมันก็ต้องได้เงินสดเข้ามาถูกไหมแต่ว่าปีนี้ได้เงินสดเข้ามาแน่ๆจากโครงการที่กำลังอะไรครับร้อนจะออกมาแล้วก็ทยอยโอน อันนั้นปีนี้จ่ายดอกเบี้ยให้เราได้แน่ อ่ะอันนี้อย่างแรกนะปีนี้จ่ายดอกเบี้ยแน่ๆนะครับอ่าถัดมาแล้วเงินต้นเราอ่ะจะได้คืนไหมก็ไปดูดิว่าเขาก็จะได้โครงการใหญ่ในปีสองปีข้างหน้ามันคือตัวพร้อมพงษ์ พร้อมพงษ์เอ่ยและอีตัวเจริญกรุงเอ่ยนะครับซึ่งตัวพร้อมพงษ์เนี่ย เนี่ยตอนนี้รูปนี้ผมไปเอาจากใน Google Map นะครับอันนี้เมื่อตอนเดือนธันวาปีที่แล้ว มันยังเป็นกลางรั้วอยู่เลย แต่ตอนนี้เขางานเป็นเป็นไอ้นี่แล้วนะขึ้นรูปโครงการแล้วนะถ้าเกิดคุณไปดูปัจจุบันผมเพิ่งเข้าไปกินราเมงเมื่ออาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วเองเขาขึ้นละเครนมาละก่อสร้างละ งั้นไอ้ตัวนี้แหละก็จะเป็นตัวสร้างรายได้ก้อนใหญ่ในอนาคตอีกเงินตรงนี้ก็น่าจะเอามาจัดการเรื่องสภาพคล่องจ่ายดอกเบี้ยจ่ายอะไรก็ว่ากันไป นะครับจ่ายคืนเงินต้นไม่น่ามีปัญหาปกติแล้วถ้าเกิดเขาจะจ่ายคืนเงินต้นเราเขาก็ต้องกู้ใหม่ ซึ่งเขาก็กู้ได้อยู่แล้วปีหนึ่งพันสองพันล้านจากจะจะกู้แบงก์หรือจะกู้จากหุ้นกู้และยิ่งถ้าเกิดโครงการมัน launch ออกมาแบบนี้เรื่อยๆขายได้แบบนี้เรื่อยๆสมมุตินะเขาขาย luxury ตอนนี้ตลาด luxury ยังไม่ได้มีปัญหาเยอะมากนะครับยังไม่ได้มีปัญหาเท่าตลาดล่างตลาดล่างที่ขายคนระดับแบบเงินเดือนไม่เกิน ห้าหมื่น ตอนนี้หนัก นะครับแต่ถ้าระดับแบบบนๆที่แม่งแบบ hyper ไปเลย high net worth ไปเลยพวกนี้ยังขายได้อยู่โดยเฉพาะถ้าทำเลมันถึงถ้าเกิดคุณไปสังเกตของเมเจอร์เดีย ทำเลส่วนใหญ่แล้วแม่งเขาโหดมันกล้าลงทุนพร้อมพงษ์อยู่ตรงนี้คุณเห็นป่ะเขาก็กล้าเล่น นะครับก็เมเจอร์จะเป็นสไตล์นี้อยู่แล้วนะครับเอา luxury ทีนี้กลับมากลับมาว่า ผมก็มานั่งคิดเออว่ะเท่ากับว่าปีนี้ก็มีตังจ่ายดอกเบี้ยแน่แล้วก็ในอนาคตนะครับก็น่าจะจ่ายดอกเบี้ยเราได้มันมีโครงการดีๆที่รออยู่แล้วน่าจะไม่มีปัญหา เพราะว่าโครงการนี้คุณไม่เอาผมก็เอาอ่ะ คือมันน่าเอาไงทำเลมันได้นะครับ กลับมาว่า แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าพวกอสังหาริมทรัพย์มันมีปัญหาขึ้นมาเนี่ย แล้วจะเป็นยังไงต่อเอาผมก็ต้องคิดเผื่อความเสี่ยงถ้าเกิดไอ้ที่เขาคุยคุยมาเนี่ยแม่งไม่ work ปรากฏว่ามันยังมีท่าไม้ตายอยู่ครับ คือผมก็ไปถามเขาเรื่องนี้ รายได้จากกิจการโรงแรม ผมเห็นว่าเฮ้ยแม่งกำลังเติบโตขึ้นเรื่อยๆปีหกสี่อ่ะไม่ถึงร้อยไม่ถึงก็ประมาณร้อยล้านปีหกห้าเป็นร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ปีหกหกเนี่ยประมาณสองร้อยหกสิบเจ็ดต้นทุนของกิจการโรงแรมเนี่ยมันจะซัดไปสักประมาณสัก cost ไม่ต้นทุนมัน cost มันทั้งหมดก็ตีซะตรงเนี้ยก็ราวๆประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แปลว่าโรงแรมอ่ะ margin ที่ได้ออกมาเป็น net เอาเป็น profit margin เลยแล้วกันก็ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เว้ย ถ้าเกิดคุณเอามาคำนวณดีๆ แล้วมันเติบโตเรื่อยๆแล้วผมก็มองว่าปีหกเจ็ดอ่ะจำนวนนักท่องเที่ยวมันเยอะขึ้นมา เรายิ่งโลกมันมีสงครามบ้าบอคอแตกอะไรกันอย่างเงี้ยรัสเซียมันก็ยังมาใช่ไหม แล้วก็จีนก็มาอะไรก็มาก็ยังมาอยู่เพราะฉะนั้นธุรกิจท่องเที่ยว นะครับธุรกิจโรงแรมอ่ะมันกำลังเป็นขาขึ้นแล้วมันได้ชัวร์ๆผมก็คุยกับเขาว่าถ้าต่อให้เป็นตัวอัตราการเข้าพักนะครับ occupancy rate เนี่ยสักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เฉลี่ยเลยกูไม่เอา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะอันนั้นมันก็ดูมองโลกสวยงามเอาแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมถามเขาว่าถ้าเอาแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ปีนี้คุณจะมีเงินเข้าเท่าไหร่ เขาก็ตอบผมมาว่าเรามาสัก สี่ร้อย ห้าร้อย ถ้าถ้าแปดสิบนะก็จะได้มาสัก สี่ร้อย ห้าร้อย ผมจำตัวเลขไม่ได้แล้วจริงๆผมขออภัยเมื่อวาน ไม่ได้จดว่าเขาบอกตัวเลขตรงนี้มาเท่าไหร่ แต่พอผมคูณ margin เข้าไปก็แปลว่าคุณก็ต้องได้เงินได้เงินได้เงินจากธุรกิจโรงแรมเนี่ยที่มันเป็น net net มาเนี่ย ก็มาน้อยๆอย่างน้อยๆก็ร้อยเกือบสองร้อยล้าน พอร้อยเกือบสองร้อยล้านเว้ยผมก็ไปถามเขาว่าแล้วรายได้อื่นๆอย่างเช่นพวกรายได้ค่าเช่า อย่างเงี้ย เป็นยังไงอันนี้แม่งก็เติบโตขึ้นมาแล้วแล้วรายได้ค่าเช่าต้นทุนมันไม่ค่อยมีแม่งจากร้อยหนึ่งเป็นร้อยสามสามแล้วก็เป็นร้อยเจ็ดห้าเขาก็บอกว่าตอนนี้พื้นที่เช่าเขาทั้งหมดพวกออฟฟิศอ่ะร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นแปลว่าปีนี้คุณต้องได้เงินก้อนนี้มามากกว่านี้เพราะอันนี้มันไม่ถึงร้อยเมื่อปีที่แล้ว ถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ก็อาจจะได้มาแล้วก็หักต้นทุนไปก็ได้มาอีกร้อยห้าสิบผมนั่งกดเครื่องคิดเลขบวกกัน เฮ้ยแม่ง เอาแค่เฉพาะธุรกิจโรงแรมนะครับ กับไอ้เช่าออฟฟิศอ่ะ พอจ่ายดอกเบี้ย ปีปีนึงอ่ะเขาจะมีต้นทุนทางด้านการเงินอ่ะอยู่ราวๆประมาณสี่ร้อยถึงห้าร้อย ถ้าเอาโรงแรมกับค่าเช่าตรงนี้มันก็จ่ายดอกเบี้ยได้ราวๆประมาณ คือช่วยแล้วอ่ะประมาณสามร้อยห้าสิบอ่ะคุณก็ไปหาเงินมาอีกร้อยนึงอ่ะไม่ยากหรอกมาจ่ายดอกเบี้ย ถูกป่ะ เฮ้ยผมก็โอเค safe ว่ะแล้วถ้าเกิดบรรดาโครงการต่างๆอ่ะมันโอนได้จริงจากการกระแสเงินสดได้ จ่ายดอกเบี้ยได้จ่ายดอกเบี้ยได้ไม่มีปัญหา เออ เดี๋ยวเงินต้นเขาออกชุดกู้ชุดใหม่ก็มาจ่ายเงินต้นได้ ถูกป่ะอันนี้คือคิดแบบโง่ๆนะคิดแบบโง่ๆนะ เออผมก็นั่งคุยคุยคุยเอ้ยโอเค โอเคทีนี้ ปรากฏว่าเขาก็ออกหุ้นกู้มาใช่ไหมครับ อ่าออกหุ้นกู้มา เขาออกมาตัวสองปีหกเดือนเนี่ยให้ดอกเบี้ยเราสูงเลยนะ เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะแล้วเราคุยกันแล้วนะว่าเขามีปัญญาจ่ายดอกเบี้ยได้แน่นะเมื่อดูจากงบการเงินแล้วก็ ดูจากทิศทางธุรกิจปีนี้ธุรกิจพวกโรงแรมอะไรมาแน่ๆถูกว่าเออเพราะฉะนั้น เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ น่ะเขาจ่ายเราได้ผมเดาว่าจะจ่ายได้นะครับแล้วก็มันจะมาอยู่ที่ตรงไหนนะไฮไลท์นะฮะคือเขาบอกว่า มันเป็นหุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์แต่มีหลักประกันนี่เป็นครั้งแรกของ MJD มีหลักประกันเมื่อวานผมก็เลยถามว่าแล้วหลักประกันน่ะคืออะไร ปรากฏว่าหลักประกันน่ะนั่นคืออันนี้ เขาเอาของสำคัญของเขามาเป็นหลักประกันให้ เออนั่นก็คืออันนี้ครับ Maven Stylist Hotel หัวหินแล้วก็มาลาเกสหัวหินเอาวันนี้เป็นหลักประกันสองอัน เฮ้ย คุณคิดว่าเขาจะยอมปล่อยไหม ถ้ามันมีปัญหา เราจะได้อันนี้สองอันมานะเว้ย แล้วตอนนี้มันเป็นเรือธงในการทำรายได้อ่ะ มันเป็นหนึ่งในเรือธงในการทำรายได้ นะครับหัวหินตอนนี้คนมีแต่ไปเที่ยวพัทยาอันนี้พัทยาก็อันหนึ่งนะเขายังไม่ได้เอามาเป็นหลักประกันแต่เขาเอาหัวหินมาเป็นหลักประกัน โอ้โหคุณก็คิดเอาเองแล้วกันตัดสินใจเอาเองแล้วกันนะครับเอาไหมดอกเบี้ย เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผมก็เล่าให้ฟังไปหมดแล้วว่าเขาก็มีโปรเจกต์ที่รอรับรู้รายได้อยู่ นะครับโอเคการโอนคุณต้องเข้าใจก่อนว่ามันจะมีความเสี่ยงเรื่องการโอนอยู่ด้วยนะครับการโอนใช่ว่าอยากคุณคาดหวังว่ามันจะ โอนมายอดสักพันล้านอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นเพราะว่า rejection rate ก็ยังสูงอยู่ นะครับคนก็ชะลอการ โอนกันเยอะแยะต่อให้เป็นระดับบน luxury มันก็มีปัญหาเหมือนกัน นะแต่ถ้าเราดูกันที่ตัวโครงการอ่ะ มันโครงการมันอยู่ในจุดที่ โดนเบี้ยวยาก เออ ผมว่าโครงการเขาอยู่ในจุดที่ ที่มันแบบขายได้อ่ะ เขากล้าเล่นไง นะครับก็ลองพิจารณานะครับท่านใดสนใจนะครับหุ้นกู้ของ Major Development นะฮะ จากเดิมที่ผมไม่ค่อยอะไรกับมันมากนะครับเมื่อวานได้คุยแล้วแล้วก็แกะนู่นแกะนั่นแกะนี่ ก็ เฮ้ยก็โอนะ นะครับก็โอเนี่ยนะ เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะหุ้นกู้สองปีหกเดือนนะครับภายในสองปีหกเดือนนี้ถ้าดูจากกระแสเงินสดเขาดูจากงบการเงินแล้ว น่าจะพอไหวจ่ายดอกเบี้ยได้ นะครับก็สนใจก็โทรมาหาผมได้เลยนะครับหรือจะโทรไปที่ Merchant เองก็ได้ศูนย์ สอง หก หก ศูนย์ หก หก สอง สี่นะครับ หรือโทรมาหาผมเลยก็ได้นะครับศูนย์ แปด หก เจ็ด เจ็ด เก้า เจ็ด แปด เก้า สองนานๆจะเจออะไรที่ เอาเนี่ย เออจริงๆนานๆน่าจะเจอนานๆจะได้เจออะไรแบบนี้ทีนึง เอานะ เออ นานๆนะฮะบอกได้เลยไม่ค่อยบ่อยหรอกที่ผมจะมานั่งบูหุ้นกู้นะครับ <laughs> อ่ะนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับหุ้นเราก็คุยกันไปหมดแล้วนะครับ ที เอฟ เอ ผมก็ยังไม่ทำอะไรหรอกนะครับแล้ววันนี้ตลาดหุ้นไทยก็อ่าบวกเขียวสว่างไสวเหมือนอย่างที่คาดหมาย นะครับก็โอ้โห ที เอฟ เอ ดีดขึ้นมาเลยอย่างแรงนะฮะใครอยากจะลองก็ลองไปนะฮะวันนี้ผมไม่ว่างผมไม่ทำรอดูไปเรื่อยๆเท่านี้แล้วกันนะครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ